มึงเคยสร้างประโยชน์อะไรบ้างมึงเคยทำให้พ่อภาคุงใจในตัวมึงบ้างหรือล่ะไม่เคยเป็นโจรแต่ไม่ยอมออก,กมึงรู้ไหมก่อนที่พ่อจะตายพ่อสั่งเสียกับกูไหมว่พ่อบอกให้กูฆ่าคุณเดชแก้แค้นกับพ่อ ว่าไอ้กูมันทำให้ครอบครัวเราต้องเป็นแบบนี้ว่ากูประค่างกูฆ่ามันได้เมือกูเองกูแก้แค้นกับพ่อได้สะาใจกูนี่โอยลูกเสือดำต้องอย่ากูไม่ใช่ยิ้มเล อีกเรื่องนึงที่กูยังทำไม่สำเร็จพ่อบอกกับกูว่าแม่คนเดียวท้านที่จะมาเป็นหัวหน้าชนไทยพ่อได้กูสาชุบยังไม่แม่เปลี่ยนแต่ก็ไม่ยอมเปลี่ยนกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่อยากเป็นหัวหน้าสมทนเดี๋ยวเดี๋ยวมารอที่ลานตรงต้องไล่ข่าไล่ฟันมันอยู่ตรงนี้ พ่อูจริงหรือเปล่าเนี่ยกูต้องมาเจอมึงไอ้เด็กแต่งตัวแบบนี้ทำไปเพื่ออะไรวะมือสองคนเป็นอะไรมือเป็นบ้ากันไปแล้วไอ้ที่ต้องทำพวกมึงไม่ทำกันแต่งตัวขอค่าพวกแก 怎么办？嗯。 ที่โยมที่โยมหิวโยมก็กินมันเถอะข้าวบาสนั้นอัตมาโยกให้แต่ที่โยมจะให้อัตมานั้นไปลูกป้อนกับโยมอัตมาของไปกับโยมไม่ได้หร <c oughs> อกนะเพราะว่าอัตมา นับแล้วซึ่งทางโลกหันหน้ามาพึ่งทางธรรมอยู่ในร่องกาสวพักอัตมาก็ไม่คิดเช่นกันว่าจะไม่ได้เจอโยงที่นี่เราสองคนเป็นพี่น้องกันแต่ไม่เคยที่จะพูดจากันดีๆเลยสักครั้ง มาเจอโยวันนี้ก็ดีเหมือนกันอันตมาอยากจะสนทนาหน่อยให้โยมถามอัตมาว่าอัตมามาทำแบบนี้แล้วมันได้ประโยชน์อะไรอัตมาจะตอบโยให้ก็ได้ตั้งแต่อัตมามาบุร อัตามาละแล้วซึ่งทางโลกสิ่งที่อัตามาได้รับนั่นคือความสุขกายความสุขใจเวลาอัตามาจะกินหรือว่าอัตามาจะนอนอัตมาก็กินอินาาออนอนหลับไม่ต้องเที่ยวหลบๆซ่อนๆมันแต่ก่อน นี่แหละมันคือความสุขที่อัตมาได้รับแ,แล้วตัวโยมแล้วโยมเคยได้รับความสุขแบบนี้บ้างไหมโยมป็นโจรนเวลาโยมจะกินก็กินไม่ทันจะอิ่ม กลัวเจ้ารับกลัวเจ้าทุกข์เขาจะมาตามเอาชีวิตของโยมเวลาโยมจะนอนโยมก็นอนหลับไม่เต็มตาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าโยมกลัวกลัวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะมาตามจับตัวโยม กนเ่ามันคือความสุขของโยมคำว่าโจอรมีสองอย่างเท่านั้นแหละโยมไม่ตายก็เป็นคุกโยมเห็นแล้วไม่ใช่หรือไงพ่อของขมัน เขาเป็นตัวอย่างให้โยมแล้วพ่อเป็นโจรต้นฆ่าคนมานับไม่ถ้วนแล้วสุดท้ายเป็นยังไงพ่อก็ต้องถูกเขาฆ่าตายอยู่ดีโยมรู้โยมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำไมโยมยังไม่หยุด โยมบอกอาตมาว่าโยมแก้แค้นให้พ่อได้แล้วอาตมาข็าถามโยมหน่อยว่าแก้แค้นให้พ่อแล้วพ่อของเราฟื้นมาได้ไหมพ่อของเราก็ไม่ฟื้นแต่ตัวของโยม กบต้องมาหนีหัวสุกหัวสุนการแก้แค้นมันมีอะไรดีแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาแล้วจุดจบมันอยู่ที่ไหนกันเโยมและป่วาวันนี้โยมยังมาบังคับผู้หญิงคนนี้ให้เขาออกป้นกับโยม ให้เขาไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับโยงอัตมาเขาถามโยงสักครัว่าโยงอยากเห็นผู้หญิงคนนี้เขามีจุดจบแบบพ่อวิหงไอสิ่งที่โยงควรทำในวันที่พ่อของเราจาก คือทําบุญกรวดน้ําอุทพิส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขาไม่ใชียโยมมาไล่ฆ่าผู้หญิงคนที่เขารักแบบนี้โยกเองก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเพิ่งจะสูญเสียคนที่เขารักที่สุดเขาก็เจ็บปวดมากพอลแล้ว มาวันนี้ลูกชายของเขายังมาไล่ทุบไล่ตีไล่ตามข่าเขาอีกยมคิดว่ามันถูกต้องแล้วหรือยังไงผู้หญิงคนนี้คือแม่ของเรา ยมบอกว่าโยงมรับพ่อแเหยวไม่รักแม่บ้างหรอแม่คนนี้คือคนที่อุ้มท้องโยมมาคนที่เลี้ยงดูโยมมาผู้หญิงคนนี้คือคนที่โยงมเรียกเขาว่าแม่ ว่าแม่คำนี้มีความหมายขอขยายสัพนามตามนุ่สนเป็นประตูที่เปิดกำเนิดคนสาธุชนเรียกว่ามาตคาุคขาคำว่าแม่ เวนิวัฒน์สวัสดิผลปราบนิพนธ์อุป,ปมาไมเอาไว้ลมวีรบุรุษยุทธการชาญสงครามยังใช้น้ำมแม่ทับบังครบร้อ หายนาทีที่แม่น้ำข้าวทุกคำเขาอยางรีบไม่พอสมหัวแม่มือหัวแม่เท้าเข้าสมทบพืนที่พบที่วันนี้เรียกแม่ธรณี หัวของดาวเหลือกันเพียงเท่านี้นม่โยยุงก่อเมรสักคำแล้วม,ม,มาบวชอยู่กับอัตมาร่วมสากบุญอุที่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้โยพ่ออยุดจะดาว Ta-da! อัตมาขออโหสิกรรมและร่วมอนุโมทนาบุตรด้วยนะจุน,จน